ถ้าบ่ได้เขามามันก็ดี
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารดผักนะคะ พี่น้อง เราใช้ท่อน้ำหยดแล้วนะคะ พี่น้อง สบายแล้ว สบายแล้วไม่ได้หิ้วกับแป้งแล้วพี่น้อง แค่กดสวิตช์ก็ใช้ได้เลย แผงโซล่าเซลล์ค่ะ สบายแล้วพี่น้อง รดผักรดผัก ใช้แผงโซล่าเซลล์ ค่อยกำลังรดผักเลยพี่น้อง ใช้แผงโซล่าเซลล์ก็โอเคแล้วผักกำลังงามเลยคะน้ากำลังงามนะน้ำกระเด็นมาถึงกล้องค่อยมาเนี่ย เราอันนี้ใช้สูง อันนี้ใช้สูง ระบบน้ำสูง ไปเปิดมันเข้ามาเดี๋ยวกี่ดูมันจักหน่อยเดี๋ยวช่วงบ่ายๆค่อยไปสีเขา มารดผักรดผักโอ้ยทำให้คนสบายคักเนาะพี่น้อง <laughs> ค่อยหิ้วกับแป้งรถ ทีนี้ค่อยไม่ได้หิ้วกับแป้งรถแล้ว ซื้อท่อมาทำเรียบร้อย เราใช้โซล่าเซลล์สองแผง มารดผักรดต้นไม้เราปลูกกล้วย ปลูกฝรั่ง ปลูกมะม่วง น้ำก็มาจากห้วย นาเราอยู่ติดห้วยเราเลยทำได้นะพี่น้อง ก็รดเปียกดีอยู่ด้วยเนาะอ่ะก็เปียกอยู่ มันพริกก็เปียกอยู่พี่น้อง อาจจะได้รดกล้วย อันนี้ก็ซื้อมาปลูกใหม่ก็ติดอยู่เนาะละมุดละมุดปลูกใหม่ปลูกละมุดโอ้มันก็ไกลอยู่ด้วยเนาะพี่น้องระบบ เราใช้ สปริงเกอร์เราใช้โซล่าเซลล์มาไกลอยู่ มาไกลอยู่เนี่ย ระบบน้ำหมุน บรรยากาศยามสาย 10 โมงเช้ามารดผัก <laughs> เราใช้สปริงเกอร์ ช่วงนี้แดดจะแรงน้ำก็จะแรง ใช้แผงโซล่าเซลล์
นี่คือสุดมันยังก็เนี่ย
ฮะ เจ้าก็บ่ใช้กาวเนาะ
เจ้าไงเขาลือ
หรือเนี่ย จะเสียบอยู่เฉย แรงดันมันนำบ่นำก็ขึ้นพุ่งออกจาก
ทุกตัวอยู่สวนเขาที่บ่มีท่ากาว
จากแล้วก็อยากทาให้มันเหลวเนาะ เวลานั้นก็ปาดเอาตัว
ปาดเอาอยู่ขนาดขอดต่อนี่ ถึงยามเขาถอดออก ถอดออก ถอดออก
ผักกำลังงามพี่น้อง คะน้ากำลังงาม ก็จะเอาฝุ่นใส่อีกนะวันเนี้ย
บ่ให้แดดเผา ท่อไปตั้ง
ข้อยเห็นใบไม้หลายหลาย
คือบ่กวาดใหม่
บ่ ทางไปบ้านเฉยๆ น่ะ เต็มครึ่งถนนเลยว่ะ บ่มีใครกวาดเอาใบไผ่กับใบไอ้ด้วย
ซอยนั้นมันหลาย
เออ เดี๋ยวเกี่ยวรถใส่น้ำไป
มันคุยใหญ่
บ่ เอารถใส่น้ำไปกวาด กวาด ว่าละรถใส่น้ำ แล้วชวนอีหมอนไปก่อนรอบบ่ายก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเดินเอาแล้ว บ่มีมอไซค์พ่วง มอไซค์ข่อยว่าใจว่าหันทำให้
โอ้ย มันเชื่อมบ่อยู่แล้วไอ้แค่ เครื่องนี้มันเชื่อมฝีมือบ่ได้ เชื่อมได้แค่ติด เห็นตัวหัวอีหลีเมื่อวาน หัวนี่บ่ได้เลย
โอ้ นกอันนั้นโฉบมาอ้าย กา นกเหยี่ยว มันนกปากห่าง บินมาตัวเดียวมีอ้าย
เออ นั่นอยู่ข้างล่าง
บ่ อ๋อ หาหมู่ มีอ้ายอยู่แถวนี้ยังจะมา
บ่มีแนวกินแล้ว บ่มีหม่อง
เมื่อได้น้ำ ได้กินน้ำนี่นะ
ค่อยมาลงหม่องนี้ มันไปเกิดไปนี่ เขาบ่มีแฮงก็เดินไปทั่วไป
ดูระบบน้ำหยดครับ แผงโซล่าเซลล์เราใช้สองแผง โอเคอยู่นะ รดผักสบายเลย
เกิดวันละนิดมันต้องมีเปียกเปียกอะไร มันเหลือเปียกเปียกไปแล้วมันที่ให้มันกินข้างล่างมันพุด ใส่ฝุ่นมันเกี่ยวกับหาใบไม้มาน่ะ ฝรั่งตัวนั้นบ่ได้พุด พุดแบบนี้
ใบไม้บ่อดแล้ว ใบ โอ้ ใบไผ่นะ ครึ่งถนนเลยนี่นะ ป๊าด มันหนาอยู่ต่างหากเลย บ่แม่นหนา บ่หนา
ใบไผ่มันบ่เข้ม ใบไผ่มัน
ใบไผ่มันเข้มบ่แม่น
บ่ มันเข้มต่อสั่ง
จากหน้าบ้านที่นิดไปหนุนได้หมด ของเจ้าของก็ได้นี่ ถนนเส้นนี้ก็ได้ เดี๋ยวเขียววันละรดใส่น้ำ รดใส่น้ำอยู่
ตอนค่ำเปิดบ่ได้ว่าแดดบ่แรง
แดดบ่แรง ค่ำบ่ต้องเปิด
ตอนค่ำมันสิดี มันสิชุ่มหมดคืน แต่ว่าเปิดชุ่มหมดวันเลย ค่ำมา
อ้าว เจ้าก็เปิดตอนบ่ายติล่ะ เริ่มจากบ่าย 2 ไปเลยนะ ถ้าเลยบ่าย 3 แล้วแดดอ่อนแล้วบ่ไหว
แดดอ่อนบ่คือแดด 2 โมง แดด 2 โมงทางนี้ ตะวันมันอยู่ไกล
ตะวันมันตรงไปเลย
แต่ว่าบัดตะวันไปอยู่ทางนู้นแล้ว แดดอยู่ก็มันก็บ่แรง
บ่แรง ถ้างั้นก็รดแต่ตอนเช้า
ตอนบ่ายก็ได้ บ่าย 2 ยิบบ่าย 2 ไปหาบ่าย 3 น่ะ หลังจากนั้นก็บ่ไหลแล้ว ว่านก็มาเปิดแดดอยู่มันก็บ่ไหล ขึ้นบ่ได้
มันดันบ่สูง บ่คือแดดช่วง 10 โมง
นี่ตะวันมันอยู่ไกลแผง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์นะคะ รดผักค่ะ รดผัก ใช้สปริงเกอร์ แผงโซล่าเซลล์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ